ครับมาอีกหนึ่งเรื่องข่าวใหญ่ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าบ้านไหนที่เอ้ยจะนึกขยับขยายจะทำอะไรทีจะค้าจะขายหรือและแม้แต่การจะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ก็ต้องมีหมอดูฮวงจุ้ยมาดูให้มันเหมาะสมไหมถูกโฉลกกับคนในบ้านไหมมันจะเป็นยังไงคนในบ้านสุขภาพจะเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะหมอดูที่ดีก็มีเยอะ
ใช่
แต่หมอดูบางคนบางท่านนี่ก็ถือโอกาสถือช่องจังหวะแบบนี้เข้ามาเรียกทรัพย์ตบทรัพย์ก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอผลตัดสินนะ
ใช่
คุณป้าท่านนี้คุณยายท่านนี้เจ็ดสิบเจ็ดปีครับหมอดูลักษณะเหมือนน่าเชื่อถือเลยออกทีวีบ่อยมากนะครับมาแนะปรับเรื่องของฮวงจุ้ยต่างๆปรากฏสูญเงินไปหกสิบหกล้านบาทครับ
โอ้โฮ
เยอะนะ
เดี๋ยวนะ ออกทีวีบ่อยด้วยเหรอ?
ออกทีวีบ่อยด้วยเอ่ยชื่อปุ๊บรู้ปั๊บร้องอ๋อเลยแต่จังหวะที่นักข่าวเนี่ยข่าวใหญ่ของเราลงพื้นที่ไปปรากฏว่าหมอดูดังกล่าวโทรมาแล้วต่อว่าคุณยายท่านนี้บอกเอ้าทำไมทำแบบนี้
อืม
คุยกันดีๆก็ได้ถ้าตกลงใจจะไม่ทำตั้งแต่แรกไม่ต้องตกลงใจจะทำพิธีบอกกันก็ได้ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูครับ
จริงๆเราเราผมว่าพี่ยุ้ยจะไม่รับพี่ยุ้ยบอกผม ผมก็ทำเรื่องจำหน่ายให้แต่พี่ยุ้ยไปแจ้งแบบนั้นแล้วก็ให้เพจมามาโจมตีผมนะผมว่ามันไม่ถูกอะพี่ยุ้ยเนาะ
คือ คือพี่ไม่ใช่ว่าไม่บอกนะ พี่เคยบอกไปแล้ว
พี่บอกพี่ก็บอกผมเข้าใจแต่ว่าเราก็ต้องคุยกันไงพี่ยุ้ยแต่ไม่ใช่แบบนี้ไงพี่ยุ้ยก็ต้องมาคุยกับผม
ใช่ ไม่จากที่สังเกตนะ
เออ
เวลาพี่คุยเกี่ยวกับเรื่องเงินน่ะ จะโดนปัดตลอด คืออย่า
ผมไม่เคยปัดพี่นะแต่ผมบอก
อย่าไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าให้พี่พูดเลยนะ
ผมจะบอก
อย่างอย่างเช่น บอกว่าจะคืนเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเหมือนกับคำพูดลมๆแล้งๆอ่ะ
อือหือ
แต่มันก็ผัดผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วใครจะรอได้ขนาดขนาดนั้นล่ะคะ
อือ
ถูกไหม
อ่าอันนั้นเข้าใจ
แล้วเงินพี่อ่ะหกสิบกว่าล้านอ่ะ มันไม่ใช่หกสิบบาทหรือหกร้อยบาทนะ มันหกสิบกว่าล้าน
พี่ยุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทุกอย่างมันมีหลักฐานอยู่นะครับพี่ยุ้ยไอ้ส่วน
ใช่ มันมีหลักฐานสลิปการโอน ใช
อ่าใช่มัน่มีสลิปการโอนทุกสิ่งอย่างบางอย่างที่ทำไปแล้วก็มีถูกไหมครับ
เหมาะสมไหมก็ต้องไปก็ต้องไปดูอีกที
บางอย่างที่สินค้ายังไม่ได้ ยังไม่ส่งก็มี
เหมาะสมไหมก็ต้องไปดูอีกทีนึง
อ่าฮะ
เราจะคืนได้เมื่อไหร่อะคะ
ก็ต้องมาคุยกันไงครับพี่ยุ้ยจะคืนกันแบบไหนและอะไรที่พี่ไม่รับแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการที่อันไหนที่ต้องจำหน่ายต่อ
พี่ยุ้ยเนี่ยคือคนเป็นลูกสาวนะครับลูกสาวของคุณยายเอ่ยชื่อคุณยายได้เนาะคุณยายกิมอายุอ่าเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับคุณผู้ชมฮะคุณยุ้ยเนี่ยฮะก็นั่งให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวใหญ่นะครับช่องแปดของเราถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นปรากฏว่าอาจารย์ทอธงโทรศัพท์เข้ามาหาคุณยุ้ยเลยแล้วก็ตำหนินะครับบอกว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้คุยกันดีๆก็ได้ทำไมต้องไปแจ้งความทำไมต้องไปให้ข่าวด้วยคุณยุ้ยบอกว่าต้องการเงินคืนยังไงก็บอกกันตรงๆได้อาจารย์ก็ยังตอบนะฮะว่าเนี่ยฮะถ้าหากไม่อยากทำพิธีแล้วก็ไม่เอาสิ่งของที่สั่งมาก็บอกจะได้ขายให้คนอื่นแล้วแล้วก็เอาเงินมาให้แล้วก็พยายามที่จะเจรจาเพื่อไม่ให้ดำเนินคดีด้วยแต่ปรากฏว่าตอนนี้ผู้เสียหายเองแจ้งความดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เอาทางด้านของ เพจบิ๊กเรียนนะครับก็บอกเลยครับแล้วก็โพสต์เลยนี่คุณผู้ชมจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้เกิดจากการที่มีเพจข่าวดังบิ๊กเรียนบอกคล้ายทนายตั้มร้อยล้านแจ้งจับหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดังแฮชแท็กหลอกคนแก่สูญเงินไปหกสิบหกล้านบาทบิ๊กเรียนนี่แหละฮะ
เออพอโพสต์แบบนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าใครอะไรแล้วตัวเลขมูลค่ามันหกสิบหกล้านน่ะนะคะ
อืม อืมนั่นแหละดิ เยอะนะเยอะนะนี่ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเวลาที่เขาเรียกมาทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างนี่ฮะ
อืม ค่ะ ทีนี้นะคะคุณผู้ชมเอาทางคุณยายคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ
อ่ะ ครับ
เขาบอกว่า
เรียกเรียกมาก่อนเรียก
เขาเรียกมาเขาเห็นหมอดูฮวงจุ้ยในทีวีดิจิตอลช่องหนึ่ง
อ่า อืม
และเขาก็หลงเชื่อก็เลยติดต่อให้มาดูฮวงจุ้ยที่บ้านเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ครับ
ตอนนั้นเรียกมาดูแต่คุณยายกับลูกสาวก็ อันนี้ตามคุณยายอ้างนะเหมือนถูกป้ายยาป้ายยาแล้วก็แบบ
ครับ
เนี่ย โดนไปมีค่าดูฮวงจุ้ย
ครับ
ค่าวัตถุมงคลค่ะทำพิธีครั้งแรกนะคะที่คุณยายกับลูกสาวจ่ายไปคือหนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ
อืม
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกก็โดนแล้วนะนึกล้านสาม
ใช่ จากนั้นก็จ่ายยิบจ่ายย่อยหมอดูฮวงจุ้ยอ้างว่าเป็นค่าทำพิธี เก้าแสน ค่าภาษีอากรนำเข้า หกแสน ค่าพระผงกระดูกผี สี่ล้านสี่แสนบาท
อืม
ค่านิมนต์พระทำพิธี หกหมื่น บาทครับค่าพิธีล่มศาลอีกสองล้าน
อืม
ค่าซื้อที่ดินสุสาน สี่แสน ค่าสิงสองตัวค่ะที่เอามาตั้ง สองเอ่อ หนึ่งล้านสองแสนบาท
กับ
แพงสุดคือค่าหินแกะสลักศักดิ์สิทธิ์นำเข้าจากเมืองจีน
เท่าไหร่ครับ
สามสิบแปดล้านบาท
โอ้โห
แต่คุณยายบอกอันนี้ไม่เห็นของนะแต่จ่ายไปแล้ว
อืมอืม
ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ถึงตุลาคมค่ะยอดรวมๆแล้วจ่ายไปหกสิบหกล้านบาทนี่คือยอดที่ทางด้านคุณยายผู้เสียหายให้รายละเอียดกับทางบิ๊กเกรียนเขา
ครับ
คุณยายยังบอกอีกด้วยนะคะว่ามาทุกครั้งต้องโอนเงินจ่ายทุกครั้งโดยอ้างว่าเนี่ยต้องปรับฮวงจุ้ยนะต้องแก้คุณไสยต้องทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้พอทวงถามว่า พิธีจะเริ่มเมื่อไหร่ของเซ่นไหว้วัตถุมงคลที่สั่งไปจะมาวันไหนเพราะเงินควักไปแล้วไงคะ
ครับ
กลับสร้างความไม่พอใจให้หมอดูฮวงจุ้ยรายนี้เกลียวกราดเลยค่ะทีนี้อารมณ์เสียเลยพอไปถามถึงรู้ว่าอ้าวแบบนี้โดนหลอกแล้วนี่คือข้อมูลที่ให้กับบิ๊กเกรียนยังไม่หมดค่ะยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหยกๆนี่เองก็เลยรวบรวมหลักฐานคุณยายบอกว่าเลยให้ลูกสาวพาไปแจ้งความเอาไว้ที่สน.บางกอกน้อยดำเนินคดีกับหมอดูในข้อหาฉ้อโกง คุณยายบอกว่า เนี่ย หกเท่าไหร่นะหกสิบหกล้านใช่ไหม
ใช่
หกสิบหกล้านไปได้มาแค่สิงหนึ่งคู่ศาลเจ้าที่ตีจัวเอี้ยหนึ่งหลัง
ครับ
กับเจาะหลุมอีกสี่หลุม
ที่เราเห็นนะ
ใช่คุณยายก็เลยทิ้งติ่งเอาไว้ว่าทำกับคนแก่ได้ยังไงเงินที่เอาไปทั้งหมดเกลี้ยงบัญชีเป็นเงินที่เก็บเอาไว้รักษาผู้ป่วยติดเตียง
เออ
นี่คือที่บิ๊กเกรียนออกมาเปิดนะคะ
อืม ครับหลาย